ในภาระหน้าที่ ที่เราได้รับผิดชอบกันมาตั้งแต่อบรมรุ่นแรกที่เป็นพระกีฬานุปถาก ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบต้นฉบับ เป็น อันดับแรกของประเทศไทยก็คือจังหวัดสุโขทัย ที่มีพระ กีฬานุปถากที่ผ่านการอบรมครบ ตามกระบวนการคือ70 ชั่วโมงแล้วอีกอันหนึ่งที่ ขยายงอกออกมาจากพระกีฬานุปถากคือ พระนักสื่อสารอันนี้สำคัญ ในการทำกิจกรรมทุกๆอย่างของพระกีฬานุปถากก็ดีของกิจการคณะสงฆ์ในส่วนต่างๆจะต้องอาศัย พระนักสื่อสารเป็นผู้ ประกาศข่าวกระจายข่าวให้ คนทั่วไปได้รับทราบเพราะฉะนั้นเนี่ยสองส่วนนี้สำคัญ จึงเอามารวมกันพระ กีฬานุปถากหรือพระอสวและพระนักสื่อสาร ที่รับการอบรมอย่างเนี่ยรุ่นแรกเนี่ย ก็จะเป็นการต่อยอดพัฒนาศักยภาพ ขึ้นไปอีกขึ้นไปในระดับ เป็น ตั้งเป็นศูนย์ พัฒนาสุขภาพของพระสงฆ์ อาจจะมี อำเภอละหนึ่งแห่งหรือตำบลละหนึ่งแห่ง ในอนาคตข้างหน้าแล้วขึ้นไปอีก advance ขึ้นไปอีกก็คือ จะได้มีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษา ไกล่เกลี่ยปัญหา ที่มันเกิดขึ้น ในสังคม อาจจะเป็น
ใกล้ๆใช่มั้งนะ
ในส่วนหนึ่งของคณะกรรมการให้คำปรึกษา
เฮ้ย นะ เข้าไปมันน่าเกลียด
ไกล่เกลี่ย คดีความ ของกระทรวงยุติธรรมโดยเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านผู้ใหญ่ไปพูดอาจจะไม่มีใครฟังกำนันไปพูดอาจจะไม่ฟังแต่หลวงพ่อ ซึ่งเป็นที่ตั้งของความศรัทธา ไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ยโดยไม่ต้องเอากฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช้หลักจิตวิทยาใช้หลักธรรมะ ของพระเราเนี่ยไปเป็นผู้เริ่มต้นในการไกล่เกลี่ยเรื่องใหญ่อาจจะเป็นเล็กๆเล็กๆก็อาจจะไม่มีอะไร เป็นการช่วยกันแก้ปัญหา ในส่วนภาพรวม อันนี้คือเป้าหมายที่เราคุยกัน จากการที่เราพัฒนาจากพระอสวพระนักศึกษา ไปจนถึง ผู้ ร่วมกระบวนการในการไกล่เกลี่ย ข้อพิพาท ทางคดี ข้อพิพาททางสังคม ของกระทรวงยุติธรรมนี่คือเป้าหมายเราไม่ใช่ว่าอบรมแค่นี้เราก็หยุดกันอยู่แค่อสวดูแลพระด้วยกันอันนี้คือเป้าหมายที่เรามองไปไกลมาก ให้พระเรามีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือ ในเรื่องของ คดีโลกคดีธรรมที่มันเกิดขึ้นโดยให้พระเราเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ให้คำแนะนำ หรือเป็นผู้เข้าไปไกล่เกลี่ยโดยตรงก็ได้ เพราะผมยังไงผมไม่ เชื่อว่าโยมต้องเชื่อพระมากกว่าคนอื่น เพราะเราเป็นที่ตั้งของศรัทธา อันไหนเขาก็ต้องจากเรื่องใหญ่มันอาจจะเล็กลงจากเรื่องเล็กอาจจะ เบาบางหรือไม่มีเลยเนี่ย